วันนี้นะครับจะมาสอนเทคนิควิธีการแกะนะครับ Samsung Tab นะครับเป็นนี้เป็น Tab A แปด นะครับใช้เทคนิคเดียวกันนะครับในหลายๆรุ่นตัวนี้ไม่มีน็อตนะครับน็อตจะอยู่ใต้จอนะจะแกะมาเช็คแบตเตอรี่เครื่องเปิดไม่ติดนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็หลักๆก็จะมีง่ายๆเลยนะครับสามอย่างนะครับแอลกอฮอล์นะครับเป็นแอลกอฮอล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ปิกเหล็กนะครับปิกแกะแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นแผ่นฟิล์ม นะครับแผ่นพวกฟิล์ม ไอ้กันรอยต่างๆนะครับที่ติดอยู่นะฮะ อันดับแรกนะครับตอนนี้จะเป็นกาวนะครับเราก็ใช้น้ำยาแอลกอฮอล์ร้อย นะครับหยอดให้ทั่วเครื่องนะครับหยอดนิดเดียวนะครับไม่ต้องหยอดเยอะ ครับหยอดนิดเดียว นะครับหยอดให้ทั่วเลยนะครับ ตัวนี้เป็นแอลกอฮอล์ร้อยนะครับไม่ใช่ทินเนอร์นะครับจะไม่มีผลต่อตัวเครื่องจะไม่ทำให้ตัวพลาสติกของเราละลายนะครับทีนี้เราก็จะหามุมใดมุมหนึ่งนะครับเพื่อที่จะเปิดช่อง นะครับใช้ปิ๊กเปิดช่องเพื่อที่จะเอาแผ่นนี้สอดเราจะไม่ใช้เหล็กรีดนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะแตกนะครับอันนี้เปิดเปิดสักช่องหนึ่งก่อนนะครับ นะครับเปิดนะฮะเปิดงานขึ้นมานิดนึงก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ปิ๊กใช้ฟิล์มนี้ครับสอดไปแทนนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นรีดนะครับ นะครับรีด นะฮะ ค่อยๆรีดนะครับถ้าติดตรงไหนก็หยุดนะฮะหยุดแสดงว่ากาวมันเหนียวเราก็หยอดน้ำยาเข้าไป หยอดน้ำยาทิ้งไว้สักพักก่อนนะฮะแล้วก็รีดนะฮะ ทำอย่างนี้รอบเครื่องเลยนะครับ ไม่ต้องสอดเข้าไปเยอะนะครับสังเกตนะครับ จะสอดเข้าไปแค่นิดเดียวนะครับอย่าสอดเยอะ แค่นิดเดียวประมาณนี้นะครับรีดนะครับรีดถ้าติดสมมติติดใช่ไหมครับ กลับมาติดติดก็หยอดน้ำยา เข้าไปใหม่มันเป็นกาวนะครับพวกนี้ กาว ครับหยอดน้ำยา ค่อยๆรีดนะฮะ จะใช้เหมือนกันนะครับแกะไอพง iPad หรือเป็นแท็บเล็ตของ Samsung รุ่นไหนก็ช่างนะครับ ใช้วิธีมีหมดนะครับค่อยๆรีดนะครับรีดรีด ให้รอบเครื่องนะครับ ถ้ามันเหนียวถ้ามันหยุดติดนะถ้ามันติดแล้วก็หยอดน้ำยาเข้าไปใหม่ เหมือนกันนะฮะ ทิ้งไว้สักพักนะฮะหยอดน้ำยาเพื่อให้กาวข้างใต้มันละลายนะครับ หยอดมานะครับ นะครับ นะครับพอรอบเครื่องแล้วแสดงว่ากาวออกหมดแล้วนะครับเราก็ใช้วิธีการยก นะครับยกขึ้น นะครับเราก็จะยก นะครับยกขึ้นมาเห็นไหมฮะ ก็จะเจอตัวเครื่องนะครับนี่ก็จะเป็นแบตเตอรี่ นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นแผ่จอ
Samsung K G reading data finished.
นะครับ ประมาณนี้นะครับ
Your card
แขนตรงข้ามจะเป็นกาว
K G.
เวลาใส่ก็คือใส่กาว ใส่กาวรอบๆนะครับรอบๆแล้วก็ประกบเข้าไป แล้วหาอะไรกดทับไปแค่นี้นะครับ เดี๋ยวมีอะไรอีกคลิปหน้ามาเจอกันนะครับ ขอบคุณครับ